วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ เครื่องแพ็คสูญญากาศนะครับ แบบมือถือ นะครับ นำถุงที่เราต้องการที่จะแวคคัมนะครับ ที่ใส่สินค้าเข้าไปแล้วนะครับ เสียบเข้าไปในหลอดแล้วกดทั้ง ล็อกทั้งสองข้าง นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็มี สวิตช์สำหรับเลือก ว่าต้องการซีลเวลามากน้อยขนาดไหน กดเอานะครับ แล้วกดปุ่มสวิตช์ สีแดงเพื่อต้องการให้เครื่อง ดูดสุญญากาศ ดูดสุญญากาศหมดแล้วตามที่เราพอใจ นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลาง เพื่อทำการซีลสินค้า กดปุ่มกลางจะมีเสียงดัง ปี๊ดปี๊ด แล้วก็ปี๊ดที่2เราก็ยกมือออก เรากดปุ่มล็อกทั้งสองข้างนะครับ จะได้สินค้าออกมานะครับรอยซีลอย่างหนา ไม่มีการรั่ว นะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ